ตาเอ๋ ตาเอ๋ ไปไป หาบวบอันนี้บวบไม่ใช่แตงเนาะ ยายถือเองนายนายโยนทิ้งของยายยายถือเองมา ให้ยายถือเองไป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 นายโยนทิ้งของยาย ไปไปไปกลับบ้านที่นี่เถอะไปนอนเถอะกินนมนอนเถอะไป บวบ บวบ มาแต่งไข่แต่นี้เราบวบ ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกินนมดีกว่า เหนื่อย
ใช่
เอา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 มันแค่เนื้อกินดิบ ไป